สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้น้ำท่วมเป็นวันที่สิบเอ็ดเนาะเดี๋ยวเราไปย้ายเครื่องสูบมาสูบสวนฝรั่งอย่างเดียวแล้วน้ำเริ่ม ข้างหลังเริ่มลดแล้วเนาะแต่เรา จะให้แปลงฝรั่งมันลดไวต้องอุด ท่อที่ลงสระเนาะโอเคเดี๋ยวไปช่วยพ่อกันเดี๋ยวตามมาดูกันครับก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร โอเคครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับ ลากเครื่อง ไม่ได้เอาจอบมานะ
เอามาทำไมตก
ไอ้ตรงเราย้ายร่มไปก่อน แบกร่มไปก่อนครับกางให้เครื่องหน่อย โอ้ย โอ้ย หนักเปล่า คนละข้าง
หืม
คนละข้าง
ดันต้อมดัน
อ๋อ โอเค จอดก่อนเอาท่อมาลงก่อนเนี่ย
นอนลงลงนู่นนะใช่ไหม
อ่า เอาสายพานลงก่อน
ลอยน้อยไฟเชื่อมมันนั่น
มันถอยไป
อู้ ก็
มี เอฟ ซี ในช่องถามว่า สวนก็กว้างไม่มีคนงานเหรอ ไม่มีครับทำทีละโซน
แต่ต้องไม่บอกเราก็มีคนงานเป็นหลายตำแหน่งเลย
<laughs> เนี่ยคนงาน
เป็นทั้งผู้จัดการเป็นทั้งเจ้าของเป็นทั้ง คนงานเลย รวมหมดอ่ะ
อืม เขาบอกสวนก็ใหญ่ทำไมไม่จ้างน้อง
งานมันยังไม่ค่อยเยอะมันเกือบนั่นหมดแล้ว คอยดูไป
จริงๆมันไม่ต้องไม่ต้องจ้างหรอกแค่ทำเป็นโซนจ้างเฉพาะจ้างเฉพาะช่วงแรกนะ
ใช่ ใช่
ปรับที่เดินท่อนะพอเดินเสร็จแล้วมันก็ไม่มีอะไรแล้วทีนี้เราก็ตัดหญ้า
ใช่ ต่อไปก็ตัดหญ้าอย่างเดียว
ให้น้ำอย่างเดียว
หน้าแล้งก็ไล่เปิดน้ำตามมันแค่นั้นเอง
น้ำมันก็ ทำเราทำระบบไปดีมันก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะ
ทำไว้เราเรียบร้อยหมดแล้วอะ เราก็แค่
ส่วนมากเนี่ยคนงาน หนึ่งหนึ่งอัตราผมไม่ค่อยได้กลับหรอก
เนี่ย
ขาดตรงไหน
จะผ่านมาเลยนี่แล้วช่อง
เติมมันก่อนครับ ดีเซลก็แพงแพงเลยนะ
อืม
มันต้องเป็นกุญแจสตาร์ทแล้วเลยนะ พ่อ ผิดข้าง ผิดข้าง เราไม่ต้องกลับฝั่ง ไอ้ซับบอกว่าไอเอาสายพานทำเป็นเลขแปด แล้วมันจะหมุนสวนทางโหสองคนพ่อลูกเรา แล้วแม่ก็โทรมาช้าจนกูย้ายเสร็จหมดแล้ว <laughs> เนี่ยมันไขว้ไขว้เป็นเลขแปดเสร็จปุ๊บมันก็จะหมุนกลับฝั่งทีนี้รู้แล้วนะ ทีนี้ตั้งตรงไหนก็ได้ <laughs> โอ้
ไม่รู้เนาะไม่เคย
<sighs> ว่า อยู่ซ้ายขวาก็ได้กลับสายพานเอา โง่แล้วตั้งนาน ตอนนี้ก็เริ่มเห็นเนื้อดินแล้วเนาะ หลังจากที่สูบมาตั้งแต่เที่ยง อ๋อ แปลงน้อยนาแปลงใหม่ดินเริ่มโผล่แล้ว ใจชื้นเข้ามาหน่อย โอเคเดี๋ยวพาไปดูโดยรอบกันครับเดี๋ยวขับรถไถพาเที่ยวเนาะ ก็ดีใจนะ ที่เห็นดินแล้วนี่หงเบาสือลงใหม่เนาะพ่อเพิ่งเอามาลงซ่อมไม่นานก็จมน้ำไป แต่ก็ยังเขียวอยู่นะ ก็จะตั้งโดดต่อไปเรื่อยๆเนาะให้มันแห้ง ในร่องให้แห้งด้วยเพื่อเสด็จน้ำทั้งหมดก่อน ให้ช่วยให้มันช่วยให้โคนต้นมันระบายน้ำได้เยอะๆกว่าเนาะเดี๋ยวจะสูบให้ร่อง ร่องแห้งกว่านี้อีกเพื่อดึงน้ำทั้งหมดในพื้นที่มาไว้ในร่องเนาะ โอเคเดี๋ยวพาไปวนดูกันครับว่าเป็นไงบ้างสถานการณ์ตอนนี้เนาะวันที่สิบเอ็ด ของการของน้ำท่วม ที่สวนเนาะ โอเคครับเดี๋ยวตามไปดูกันอีกทีครับ เออเดี๋ยวเราปิดเครื่องเติมน้ำมันก่อนเนาะ เดี๋ยวมาสรุปให้ให้ฟังกันเนาะว่าวันที่สิบเอ็ดเป็นไงบ้าง สำหรับน้ำท่วมสวนฝรั่ง ครับผมก็เริ่มมีหวังแล้วเนาะ เห็นดินแล้วเดี๋ยวคืนนี้จะตั้งสูบไปทั้งคืนเมื่อกี้เติมน้ำมันไปใหม่รอบแล้วเดี๋ยวออกต้องออกไปซื้อน้ำมันก่อน เดี๋ยวพาไปดูที่ต้นฝรั่งกันนะว่าเป็นไงบ้าง โอเคเดี๋ยวไปต่อกันตรงนั้นโอเคครับ เห็นดินแล้วเห็นพื้นดินแล้วดีใจ ดีใจจังเลยแต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวไปดูที่ต้นฝรั่งครับ เริ่ม ลงแล้วนะตอนแรกไม่เห็นชั้นพักตรงนี้เลยเนาะ หวังว่าคืนนี้ถ้าเราสูบทั้งคืน น่าจะทำให้น้ำยุบมากกว่านี้ อ่าตอนแรกพื้นบ้านนู้นนะ เสมอพื้นบ้านเลยวันที่เข้ามาวันแรกนะ ไปเดี๋ยวไปดูตรงต้นฝรั่ง ปลาก็ไม่ค่อยติดแล้วครับ น้ำตื้นแล้ว นี่ถึงสวนฝรั่งแล้ว ตอนแรกมิดนี่เลยเนาะ ปิ่มถึงข้างบนเนี่ย นี่เห็นต้นละ ก็ยังเขียวอยู่ ยังไม่เหลือง สู้ๆแต่ ดูนู่น หมามืดอีกแล้ว จะหนักไหมเนี่ย จะหนักเลยเนาะแค่นี้พอแล้ว แค่นี้ก็แย่แล้ว เนี่ยตอนแรกมันมิดนี่เลย เดี๋ยวผมกลับกล้องก่อน มิดนี่เลยนะ มิดตรงเนี้ย ที่พอ ขึง ข่ายไว้ ก็ฝรั่งฝรั่ง มด มดกัน ลูกกำลัง ใกล้จะเก็บแล้วโอ้ยปลาอะไรติด ไปดูก่อน ปลาอะไรติดข่าย ปลานิลติดสองตัว อึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแกะ โอ้แต่ตรงนี้ก็ยัง อ๋อตรงนี้มันเป็นร่องเก่า นี่ครับจมน้ำหมดเลย อุ้ย กิ้งกือเพียบเลย เดี๋ยวเอาฝรั่งกินนักลูก เริ่มเน่าแล้วครับ ลูกกินได้ป่ะ มดแมลงมันก็ขึ้นมาอยู่ที่ต้นนั่น โอเคครับสำหรับวันที่สิบเอ็ดเนาะ ของสวนฝรั่ง จมน้ำก็สูบน้ำไปได้เยอะแล้ว แต่ก็ยังไม่มากพอแล้วก็ตั้งเขามาอีกดำปีมาเลยฝน โอเคครับก็พามาดูกันเนาะ คืนนี้ก็จะตั้งสูบทั้งคืนเดี๋ยวออกไปซื้อน้ำมันก่อน โอเคครับ ครับผมก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก subscribe เนาะที่ส่งกำลังใจมาให้กัน สู้ต่อแน่นอนครับยังไงก็ไม่ยอม ฝนมาฝนตกผมก็จะสูบสู้กับมัน วันที่สิบสองแล้ว ก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านไปแล้วอบตบอกว่าจะมาถ่ายรูปสามวันแล้วยังไม่เห็นเลย ก็ช่างมันเราก็ทำกันเองต่อไป ไม่เป็นไร ไม่ง้อใครทั้งนั้น อยากมาก็มาไม่มาก็ไม่เป็นไร โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะตั้งแต่เช้าแล้วผมไม่ได้หยุดเลยแฉะทั้งวัน ย้ายปั๊มย้ายเปิม คอยดูทางน้ำเนาะตรงไหนกั้นได้ก็กั้นเนาะเพื่อ ให้มันลดได้ไวขึ้น โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ลาไปก่อนต้องไปสูบน้ำต่อคืนนี้ต้องเฝ้าทั้งคืนนะเนาะโอเคไปแล้วสวัสดีครับ